บ้านน้องปุณนะคะ พรุ่งนี้บ้านน้องปุณจะเลี้ยงพระนะคะ ก็เลย เข้าไปส่องดูสักหน่อยว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะคะ บ้านน้องปุณก็คือบ้านบ้านหลาน คือบ้านน้องชายนะคะ ไปดูส่องดูเขาสักหน่อยว่าเขาทำยังไงกันบ้าง ได้ข่าวพรุ่งนี้จะเลี้ยงเพลพระนะคะ ป้าก็เข้าไปส่องดูนิดนึง ว่าเขาเตรียมความพร้อมอะไรกันยังไงนะคะ แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ